สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะสาธิตการปลูกแคคตัส ที่เราตัดไว้นะคะ โดยการเอาชำนะคะตรงนี้คือแคคตัสหนามทุเรียนนะคะเพื่อนๆ ตอนที่เราตัดนั้นนะคะก็จะทิ้งไว้ สักประมาณสิบสี่วันนะคะตัวนี้ก็เกินมาเยอะแล้วนะคะเป็นเดือนแล้วนะคะ เพิ่งมีเวลาปลูก อ่าเรามาดูการปลูกเลยนะคะก็เตรียมกระถาง ก็จะใส่กาบมะพร้าวสับรองนะคะส่วนดิฉันนี่จะรองด้วยกระดาษเข้าไปก่อนส่วนหนึ่งนะคะ ตัวกระดาษนี้จะใส่หรือไม่ก็ได้นะคะ แล้วก็ กากมะพร้าวสับรองลงไปมีความสูงขึ้นมาสักประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะโดยประมาณ ตัวนี้ช่วยให้การระบายน้ำระบายออกได้เร็วขึ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะ ตัก ดินนะคะ ปลูกแคคตัสใส่ลงไปนะคะจนเกือบเต็มนะคะ ดินปลูกแคคตัสนั้นหาซื้อได้นะคะทั่วไป ส่วนดิฉันก็จะ ผสมเองนะคะหรือถ้าซื้อมาก็จะผสมเพอร์ไลท์นะคะที่เป็นเม็ดขาว จะซื้อเพอร์ไลท์ <coughs> มาเพิ่มแล้วก็ <coughs> ขอไปนะนำมาผสมนะคะ ตัวนี้คือเพอร์ไลท์นะคะ เพอร์ไลท์จะทำให้การระบายน้ำเป็นไปได้ง่ายขึ้นเขาจะโปร่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเราจะใส่สตาร์เกิลจีนะคะเพื่อป้องกันเพลี้ย ก็ใส่ไปนิดนึงนะกะเอาเลยนะคะแล้วก็ ในส่วนของ ปุ๋ยเม็ดละลายช้า เป็นแบบนี้นะคะหรือว่าปุ๋ยออสโมโคสใส่ไปประมาณหกเม็ดนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็นำต้น แคคตัสของเราไปวางนะคะ บางคนก็มันมีหนามบางคนก็จะใส่ถุงมือ ส่วนดิฉันก็จะวิธีบ้านๆนะคะ ถ้าตัวไหนหนามไม่เยอะจับ <laughs> ดิฉันก็จับเลยนะคะ อ่าตัวนี้เราก็คีบไปวางเสร็จเรียบร้อยนะคะเราจะโรยด้วยหิน รองหน้า เอ่อโรยหน้ากระถางนะคะ ถ้าคิดว่ายึดติดดีแล้วเราไม่โรยก็ได้ประโยชน์ของหินโรยหน้ากระถางนี้ก็คือเพื่อความสวยงามนะคะแล้วก็ เป็นตัวยึด ให้ต้นเขาติดกับดิน ไม่เคลื่อนหลุดได้ง่ายนะคะ ถ้าไม่มีไม่โรยก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะ นำมารดน้ำ การรดน้ำนั้นสามารถรดจากข้างบน ลงข้างล่างโดยให้น้ำเปียกโชกลงถึงก้นกระถางจนหยดเลยนะคะ กับอีกวิธีหนึ่งก็คือนำมาจุ่มแบบนี้ก็รอให้ น้ำซึมขึ้นมาจนหินจากสีเทาเป็นสีดำนะคะ แต่ตอนนี้เพื่อไม่ให้เพื่อนๆรอนะคะดิฉันก็จะรดจากข้างบน ถ้าจำนวนต้นเยอะเราก็สามารถลดด้วยบัวรดน้ำได้ปกตินะคะ เมื่อเรารดน้ำเสร็จเราจะนำไป วางไว้นะคะในส่วนที่เป็นแดดลำไรก่อนสักประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แล้วพอเริ่มรากงอกประมาณเดือน หนึ่งนะคะโดยประมาณไม่เกินเดือนครึ่งรากเขาจะเดิน แล้วเราก็ค่อยนำออกมาวางไว้ในส่วนที่แดดจัดขึ้น แต่ก็จะต้อง พรางแสงด้วยสแลนห้าสิบนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ อ่าอีกอย่างหนึ่งวิธีการสังเกตนะคะว่าราก ของต้น นี้ออกหรือยังก็คือจับดูถ้าดึงแล้ว เขายึด ติด นะคะก็คือรากออก กับอีกวิธีหนึ่งไม่ต้องดึงนะคะเราดู ช่วงกลางตรงนี้นะคะเขาจะมีความวาวมี มีตัวที่มันงอกเพิ่มขึ้นมาจากที่เราเห็นในวันที่ปลูก นะคะมันจะวาวๆเราก็จะรู้ทันทีว่าเขางอกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการสาธิตไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ